พูดถึงเรื่องอาร์ตทอยนะครับก็คืองานศิลปะที่ถ่ายทอดออกมาเป็นของเล่น
อืม
ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มาใช้เล่นเหมือนกับเด็กๆเล่นตุ๊กตาหรอกมันคือของสะสม
ของเก็บของโชว์อา
นะ ใช่นะซึ่งบางรุ่นเนี่ยเป็นของที่แบบ limited หายากมูลค่านี่สูงมากนะครับในของไทยเองเนี่ยเราก็น่าจะมีของเราเองด้วยเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างตัวที่ดังๆอย่างลาบูบูเนี่ยก็เป็นของศิลปินฮ่องกง
ครับ อา ครับ
ทางทททเนี่ยเขาก็เลยเกิดแนวคิดขึ้นมาครับว่าให้ศิลปินไทยเนี่ยมาสร้างสรรค์อาร์ตทอยเป็นสัตว์วิเศษประจำจังหวัดจาก
อืม
ห้า ภูมิภาคขึ้นมา เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวตามรอยสัตว์วิเศษเหล่านั้นครับ
อืม
พาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยฮะเป็นอาร์ตทอยก็คืองานศิลปะที่ถูกถ่ายทอดผ่านทางของเล่นของสะสมเหล่านี้ ซึ่งปรากฏว่านำมาโชว์แล้วเนี่ยผู้คนให้ความสนใจมากนะครับ ถ้าอยากจะไปดูนี่คืองานไทยอาร์ตทอยเฟสสยามเด็กเล่น เขารวบรวมเอาสตูดิโออาร์ตทอยของไทยเนี่ยจากศิลปินกว่า แปดสิบ คน มาถ่ายทอดความเป็นไทยในแง่มุมต่างๆ ทั้งจากแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงตำนานความเชื่อ ออกมาเป็นผลงานอาร์ตทอยโดยฝีมือศิลปินไทยและเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษ คืออาร์ตทอยสัตว์วิเศษจาก ห้า จังหวัด ห้า ภูมิภาคนะครับ ทางคุณนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เรื่องคนสะสมอาร์ตทอยเนี่ยมากันมาก ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่าเออถ้าหากว่าเราดึงอาร์ตทอยเข้ามาตรงนี้มันก็จะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับททท.ก็เลยไปร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายนำแนวคิดเมืองน่าเที่ยวเนี่ยไปสร้างสรรค์เป็นคอลเลกชันอาร์ตทอยขึ้นมา ชื่อคอลเลกชันว่าสัตว์วิเศษประจำจังหวัดมาจาก ห้า จังหวัด ห้า ภูมิภาค พอสัตว์วิเศษเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ฮิตขึ้นมาคนก็จะอยากตามรอยไปเที่ยวในที่ที่เป็นที่มาของสัตว์วิเศษเหล่านั้น ตามตำนานของสัตว์วิเศษเหล่านั้นนะฮะ
โอ้โฮ
ก็เลยทำเป็นไอเดียนี้ขึ้นมา แล้วตอนนี้มาเป็นคอลเลกชันนี้ห้าจังหวัดก่อน แต่ต่อไปเนี่ยจะขยายเป็น
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย
มีครบเลย
อ๋อทุกจังหวัดก็จะมีสัตว์วิเศษของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งเฉพาะงานนี้ที่เปิดตัวเนี่ยททท.เขาคาดว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนนะและกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับชวนคุณผู้ชมไปดูกันนะครับงานไทยอาร์ตทอยเฟสสยามเด็กเล่นจัดที่ Icon Art and Culture Space ที่ชั้น แปด ศูนย์การค้าไอคอนสยาม งานมีถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้าสิงหาคมครับ
แม่หน้าตาน่ารักนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับ
อ่า